ครับผู้พ่อกันนี้แล้วครับผมกับช่องเอ็มขัดเข้า Channel ครับมื้อนี้นะครับผมที่เก่าที่เดิมครับซุ้มแซวคือเก่าครับมื้อนี้จะพาเบิ่งเมนูนี้ครับเพิ่นว่า หอยล่านะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม
หอย
นี่ใช่ไหมน้องม้าอันนี้หอยอะไรนะ
หอยล่าน้ำหมักสูตรอร่อยจากบ้านบ้านใหม่
หอยล่า
แบบยั่วๆหน้าคนทำหน้าคนทำ
ยั่วๆนะ นี่คือเก่าเส้นเดิมแม่เล่าครับผู้เก่า แล้ว
แล้ว
อันนี้ห้องยังไงต้มแล้วเนาะอันบ่
ต้มแล้วต้มหอยอยู่
เอาต้มแล้วเหลือแต่สิไปย่างต่อนะครับนี่ เขาจะแบบนี้แล้วครับมาเสียบใส่ไม้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มักด้วยแบบสูตรพิเศษเพิ่นครับอันนี้บอกว่าได้ครับสูตรละ300,000จังสิขาย
หลังจากเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้
หลังจากนั้น ลองไปย่างที่น้องมาเอาไปน้องจิมมี่เอาจิมมี่เอาไปย่างดิ นี่ เอามาเทสสัก5ไม้ก็ได้ นี่นะครับ
สูตรจะบอกไว้
สูตรสิเดี๋ยว ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวบอกนะครับผมนี่ ย่างแบบเรื่อยๆนะครับเป็นที่ว่าเป็นกับแก้มสันดีเลยสักทีเดียวหอยนี่ก็ไม่ได้ซื้ออีกนะครับคือเก่านะครับตามตรงไห้ตรงหน้าครับมีหลายนะครับผม กินตอนนี้ขี่ตอนบ่าย เป็นไรพี่น้องน่ากินบ่ ย่างไปมุนไป
สวิงกิ้ง
ถ่ายมันสุกขนาดครับสุกก็กินได้เลย หอยล่า จากบายเจกบนี่นะครับนอกจากสิมีเมนูหอยนะครับมื้อนี้เขากลับมาเสริมครับเขาสิคืออยาก ย่างหมูท่านก็เลยจัดไปเลย ไปซื้อมาเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้ขายเองเด้อหมูนี่ไปซื้อครับผมก็เลยสิย่างแบบ บ้านๆห้อยเกลือให้เพื่อนกิน
อันนี้ส่วนไหนคะ
อันนี้ว่าสิไปซื้อสันคอนะครับบ่มีก็เลยได้หมองขามันครับ ก็โอเคอยู่นะครับได้อยู่
อืม
อันนี้เขากะสิแบบมาหั่นหลายจังสิมักเด้อพี่น้องเด้อ
ยังไม่ใส่ตุ่มใส่รถ้
โอ
บ่ได้ยาย
ไก่แล้วพี่น้องได้จะได้กินแล้ว
หวานออกมา
แม่นแม่นเราแช่ไว้
ปริงหมูฉ่ำๆ
เอ็ดหวาน
ฉ่ำๆฉ่ำๆฉ่ำๆ
บ่มีเห็ดนี่
โอ้หอมมีหุยครับผม คักขนาด
ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ด
พี่น้องสุกแล้วครับผมบัดนี้มา
มันติดแกงแบบไหนมันคือจังไหน
อุ้ย ยั่ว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 
แกงใส่ปลาลิ้นตอกนี่เลย
ว้าเป็นแซ่บแฮะ นี่เพิ่นว่าอาหารภัตตาคารกระสู่ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้ดอกครับพี่น้องเอ้ย
เขาว่า
เนี่ย มักเองก็มือเด้อครับเด้อนี่ ดูล่ะ จะใครเนี่ยแบบ ได้กินพร้อมนะเบิ่งจะรู้แบบบ่คักได้กินพร้อมนี่ครับ
ได้เอามาโชว์กล้องสักชิ้นได้ไหมคะ
ขออนุญาตครับ
เอาเพชรซ้ำมาขึ้นนี่บ่
อร่อยมาก
อ่ะอีกชิ้น
น่าขอให้ตากล้องขอให้ตากล้อง
อ๋อให้ดูชิมแล้วบัดนี้ อืมอร่อยแล้วเนื้อแบบ
เลิศ บอกคำเดียว เรียบร้อยครับเมนูนะครับย่างหมูนะครับสูตรเอ็มขาดเข้าครับผม นี่อันนี้ก็
ตายตา
หอยล่า นะครับ
อืมเรียบร้อยครับ ละลาย
นี่ทำอะไรพัก
นี่พี่น้องเอ้ยแต่มันสิคักทออีสานบ้านเฮาครับผม
ตาอยู่ให้ขอไปใส่ละ
อันนี้เตรียมนะครับอันนี้ก็เมนูหอยอีก
ไปมาพี่มา
อันนี้จะ ก้อยหอย
เจ้าบ้านไม่ได้ซื้ออะไร
นี่เตรียมเครื่องแล้วครับพี่น้องปึ๊บมาแล้วปึ๊บ
ใส่งาม
นะครับ
โอ้ยยายไปเอามาให้ซ้ำกะละมังว่า
นี่คนก้อยนะครับผม
แกอยู่บนขึ้น
ใส่ลงไป อันนี้ยังแม่แป้งนัวนะ
มันบ่ได้ปลาเอาหอยมา
แป้งนัว ลงไปแล้ว
บ่
หนึ่งซ้อนใหญ่ๆ ใส่หลายแซ่บหลาย
ขาวดีนะเขาลูกพี่เอียดตายดีค่ะ
เอา
มา
กินหมดบ่เหลีย
น้ำปลาร้าครับผมบ่ได้โฆษณาด้วยครับบัดนี้
บ่เหลีย เอามาไปหาว่าน้ำปลาแดก
เบิร์ดนะครับจักแซ่บบ่แซ่บ
น้ำปลาแดกมาแบบหมดแล้ว ยังแต่ปลาแดกจะพออยู่นะ ปลาแดกยังตะกอง
ไอ้ ผักนี่
อยู่ในอันถัง
เอาอันนี้มันเหลือแต่ของแท้เด้อ
น้ำปลาใส่เข้าไปแล้ว
เหลือของแท้เด้อนี่ระวัง
ปลาแดกขวดเบิร์ดพี่น้องเบิ้งนี่
เสื้อหัวเสื้อ
ไป
ปลาแดกปุ๊ก
หัวเสื้อ
original
หัวเสื้อ เปิดดอกหอมหึ่งเลย
เรียนนี้บึ้มเลย
พี่น้องเลยถ้าควบปลาแดกพระบิดาก็
บายแลนไส้ไปแล้ว
ปุ๊กนี่แหละพี่น้อง
แลนไส้ไปแล้วเจ้า
ใส่เข้าไปหวกเข้าไปสะก่อนอย่าเพิ่งใส่หลายครับอันนี้เพราะใส่หลายมันขึ้นมาได้
พี่กำลังสิว่า ไม่ตาย
มันเค็ม
ผู้ใดตายคือท่านที่ได้เน่าแล้ว
กิน
หอมเด้อ
มานี่ อันนี้ยังแม่อันนี้พริกผงครับใส่เข้าไปแม่
หอมเด้อ
ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายผู้ใดบ่ค่อยเผ็ดก็ใส่หน่อยๆย้อไปก่อนเพิ่ม
เห็นบ่ หอมบ่
เขาครัวอยู่ไสเธอบัด
อันนี้ต้องคนพวกเฒ่าๆพวกนี้ไม่รุ่นบุกไปได้
เธอเขาครัวอยู่ไส
ฮะ
เขาครัว
อยู่กับปูน้ำเจ้าแหละ
เอา
มาคือว่าอันต่ำไม่ๆเด้
บ่มีแต่รสดี
หอมบัวนะครับใส่ลงไปเรียบร้อยหอมๆนะครับคนรอบนี่ หนาวสีมุมบาทนี่
ซิมหมดมีหาคนซิมหาคนไป
โอเค
แซ่บบ่บัดนี้
บ่เข้าใจขอลอง
แซ่บแซ่บ
โอเค บอกได้คำเดียวว่า
เอ๊ะ
แซ่บ นี่แหละพี่น้องนะกินข้าวแรงมื้อนี้นะครับสำหรับเมนูครับสำหรับเอ็มขัดเข้าครับผม นี่ครับเรียบร้อยครับก้อยหอย นี่ครับย่างหมูนะครับสไตล์เอ็มขัดเข้าตำบักหุ่งครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมอาหารอีสานพื้นบ้านเฮานะครับผม และกันนี่ครับแนวกลับครับผมผัก รวมๆที่เหลือกันสโลโล เอาเลย
ตักเลยแม่ตักเลย
เมนูต่อมาครับแกงเห็ดครับโอ้ยหลายแนวมาจวดใส่ถ้วย
เป็นแล้วเนาะ
อุ้ยอวยถ้วย ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่า
เออ
นะครับ
เห็ดเต่าแกงมาก
อุ้ยหอนๆเลยพี่น้องเลย
แซ่บ
นะครับ แม่ครัวกระถาฮอด3 ทุ่มจังมา
ไป
นี่ครับครบองค์ประกอบบาดนี้เรียบร้อย ที่เหลือก็
เสียง
จั่วสละละ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวครับ พอเฮ็ดหยังแล้วแล้วนะครับทุกเอี่ยวทุกเมนูก็ตุ้ยละครับบาทนี้ยุมไผยุมมันครับผู้ละไม้ผู้ละมือเด้อบาทนี้
โอ้ยมึงสิอ้วนยอดพวก นี่ละ พี่ตุ่มน้อง
หลายแนวครับนั่งกินก็ได้
ย่ำมีนักกินตุ่มพี่ตุ่มน้อง
กูได้
ย่ำบ่มีตัวไผตัวมัน ก็บ่ละ ถ้าบ่มี
ระวังเด้อ
เขาปิ้งเขาจี้ตัวหน้าหนาวเมนูหน้าหนาวกันข้าวจี้ตัว
เนื้อ
อ่า
เนื้อเหรอ
ยังหยองว่า
แสดงว่าแกงอันนี้มีแต่ผักมีแต่อีเนาะแกงอันนี้เนาะอีผักอีตูผักอี
บ่เอิ้นอีก็เอิ้นนั่งก็ได้เอิ้นนั่งก็ได้
คันบ่ใส่ผักอีตู่บ่เป็นหยังบ่
อืมบ่เป็นหยัง
นี่แหละครับพี่น้องอีสานบ้านเราครับ แนวอยากแนวกินนะครับบ่อึดบ่อยากพี่น้องย่างไปไสก็ หยิบจับมาเฮ็ดเป็นแนวอยากแนวกินได้เบิดครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับกดติดตามเอ็มขาดข่าวนำแหน่เด้อครับเด้อ